คุณทำอะไร
นาย ปล่อย
คุณจะฆ่าเด็กทำไม
ฉันฉันไม่ได้ฆ่า นายโดนหลอกปืนไม่มีกระสุน พวกมันหลอกใช้นายแล้วเดี๋ยวมันจะเข้ามาฆ่านาย
คุณพูดเรื่องอะไร คุณพูดเรื่องอะไร
ก็ลองดูสิ ลองยิงดูสิ
เฮ้ยมันรู้ได้ไงวะ ไป เฮ้ยตาม เฮ้ยเร็ว
ไปคุณเร็ว
เฮ้ยเร็ว ทางนี้
คุณลงไปก่อนเร็วเร็ว
โอ๊ยทำไม โอ๊ย โอ๊ยฉันไม่ไหวแล้ว โอ๊ยปวดเข่าไปหมดแล้วอะไรนะ
เอามือถือคุณมา มือถือคุณเอามาเร็ว
โอ๊ยไม่ต้องขู่ด้วยเนี่ยตะคอกทำไม
เร็ว
นี่นายทำอะไรอ่ะฮะ
มานี่ก่อนเร็ว
โอ๊ย
เชี่ยแม่งอยู่ไหนเนี่ย มึงเช็ค จี พี เอส เร็ว เร็วเร็ว ออกข้างนอกนะครับ ขึ้นรถเลย
มันไปหรือยัง โอ๊ย
พวกมันสะกดรอยคุณผ่านสัญญาณโทรศัพท์
นั่นห้องอะไรเนี่ย
ไปนะ
ฮะฮะเดี๋ยวเดี๋ยวก่อน อะไรอ่ะนี่จะไปง่ายๆแบบนี้เลยเหรอ
แล้วคุณจะอยู่ให้มันตามกลับมาฆ่าหรือไงอ่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ฉันฉันไม่เข้าใจอ่ะ พวกมันเป็นใคร แล้วต้องการอะไรจากฉัน
แค่นี้มันยังชัดไม่พออีกเหรอ คุณก็เห็นอยู่แล้วนี่ว่ามันอยากมาฆ่าคุณน่ะ
ฆ่าฉันฆ่าทำไมอ่ะฉันไปทำอะไรให้อ่ะ
คุณไม่ได้ทำอะไรให้มันหรอก มันแค่รับจ้างมาโอเคยัง
เดี๋ยว แล้วแล้วทำไมมันต้องอยากฆ่านายด้วยอ่ะ
เพราะผมทำงานให้มันพลาดไง เรื่องเมื่อสี่ปีก่อนนั่นแหละ
โอเค งั้นแสดงว่านายยอมรับแล้วว่านายคือคนที่เกือบจะฆ่าฉันเมื่อสี่ปีก่อนแต่นี่ก็เกือบทำอ่ะ
ผมไม่ได้ทำ แต่ไม่ได้ทำไง อยู่ดีๆคุณก็หายตัวไปอ่ะ แล้วพอให้คุณหายตัวไปนั่นแหละ ผมถึงซวยมาตลอดสี่ปีนี่ไง เอาเป็นว่าตอนนี้ผมกับคุณเนี่ยไม่มีอะไรเกี่ยวข้องกันแล้วทางใครทางมันก็แล้วกัน
เดี๋ยว นายเป็นแผลอะ เป็นอะไรอะถูกยิงเหรอ
คุณเลิกยุ่งกับผมสักทีนะแค่นี้ผมไม่เป็นไรหรอก
ก็ไม่ได้อยากยุ่งก็เห็นเลือดมันไหลอยู่เนี่ย
เออไม่ผมไม่เป็นไรหรอกนะ คุณระวังตัวของคุณไว้เถอะ คุณมันตามกลับมาฆ่าคุณแน่
ทำไมต้องขู่ด้วยอ่ะ
ผมไม่ได้ขู่ผมพูดจริง มันกลับมาฆ่าคุณแน่ แล้วคุณมีที่ไปหรือเปล่าล่ะ ผมหมายถึงที่ที่ปลอดภัยอะ
ทุกนาทียังคง หมุน ไป ภาพเดิมๆยังวน ย้อนมา เหมือนรายการสิ้นสุด ต้องทนทรมานอีกนานจนถึงเมื่อไร จะหลุด